สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เราก็มาสรุปแนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ แนวทางเข้านะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ ก็เข้านะคะ หนึ่งศูนย์เนาะล่าง เจ็ดศูนย์ก็มานะคะ เจ็ดศูนย์ ส่วน สี่ห้านะคะ หลุดไปนะคะ ตัววิ่งห้ามานะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะ ได้ล่างไปหมดเลยเนาะพี่น้อง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่สี่นะคะ สี่กับหนึ่งนะคะ ไปสี่แถวไปที่สี่นะ เราก็มารูดสี่กันนะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เก้า สี่สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จะเป็น สี่แปด นะคะ ขีดแบบไม่คิดชีวิตเลยนะคะพี่น้อง อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า